โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง โดยมีนายอาชวิน กัญญสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน และมีนักเรียนจำนวน 338 คน ดังนั้น โรงเรียนจึงได้มีการกำหนดแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ดังนี้ 1. สถานการณ์ความรุนแรงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากการสำรวจข้อมูลในปัจจุบัน ทั้งผู้บริหารคณะครูได้มีการเขียนบันทึกไทม์ไลน์ รวมไปถึงผู้ที่มาติดต่อกับทางโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ยังไม่พบผู้ที่ติดเชื้อดังกล่าว 2. การปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลักของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โดยมีการวัดไข้ก่อนเข้าสถานศึกษา การสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาในสถานศึกษา มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ จัดให้มีการเว้นระยะห่าง การทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกัน และการลดความแออัด ไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน 3. การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา และมีการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อสรุปปัญหาและร่วมกันหาแนวทางแก้ไข เพื่อพัฒนาระบบการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการบริหารในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มศักยภาพ ยกตัวอย่างเช่น YouTube ช่อง TP School 1 Channel แอปพลิเคชันนน1 Smart แอปพลิเคชัน Line และ Google Form เป็นต้น จัดทำแนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อกำหนดบทบาทต่างๆ ดังนี้ บทบาทของผู้บริหาร บทบาทของครูประจำวิชา บทบาทของครูประจำชั้น บทบาทของนักเรียน และบทบาทของผู้ปกครอง เพื่อสร้างความเข้าใจและถือเป็นแนวปฏิบัติร่วมกัน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้กำหนดแนวทางการบริหารจัดการสำหรับสถานศึกษา เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ 1. มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. บทบาทหน้าที่ของโรงเรียน และ 3. แผนเผชิญเหตุในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงได้พัฒนารูปแบบการขับเคลื่อนสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้โควิด-19 โมเดล โดยมีแนวคิดพัฒนามาจากวัคซีนโมเดล เรียนรู้อยู่บ้านต้านโควิด ชีวิตและประเทศปลอดภัย ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 โควิด-19 โมเดล โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง เป็นรูปแบบการขับเคลื่อนและพัฒนาสถานศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีหลักการดังนี้ C Change Over การเปลี่ยนแปลงในยุค New Normal O Organization การจัดการองค์กรอย่างเป็นระบบ V วัคซีนโมเดล I Improvement การปรับปรุงแก้ไข D Development การพัฒนาเพื่อความก้าวหน้า 10 สุขบัญญัติ 10 ประการ และ 9 จรรยาบรรณวิชาชีพครู 9 ข้อ จากการนำโควิด-19 โมเดล มาใช้ในการขับเคลื่อนและบริหารสถานศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้การขับเคลื่อนสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุรองรับการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตามปกติสำหรับนักเรียนจากต่างประเทศหรือต่างด้าวที่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทยจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 0.30 ของจำนวนทั้งหมด โดยนักเรียนคนดังกล่าวไม่ได้เดินทางออกนอกพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรี และไม่มีการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง ครูได้ประสานขอความร่วมมือจากผู้ปกครองที่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทย และได้ให้ความร่วมมือในการเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว 5. การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนใน 4 รูปแบบ คือ On Air ออนไลน์ On Demand และ On Hand โดยมีการสำรวจความพร้อมในการเรียนรูปแบบต่างๆ ดังนี้ On Air นักเรียนมีความพร้อมคิดเป็นร้อยละ 38.46 ออนไลน์ นักเรียนมีความพร้อมคิดเป็นร้อยละ 98.81 On Demand นักเรียนมีความพร้อมคิดเป็นร้อยละ 62.13 และ On Hand นักเรียนมีความพร้อมคิดเป็นร้อยละ 99.11 ผลการจัดการเรียนการสอนสามารถสรุปเป็นรายสัปดาห์ได้ดังนี้ สัปดาห์ที่ 1 จำนวนนักเรียนที่สามารถเรียนแบบออนไลน์คิดเป็นร้อยละ 82 สัปดาห์ที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 80 นอกจากนี้ยังมีผลสรุปของการเรียนแบบ On Hand ในสัปดาห์ที่ 1 คิดเป็นร้อยละ 95 และสัปดาห์ที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 94 5.2 วิธีดำเนินการประสานกับผู้ปกครองและนักเรียน ทั้งการพบผู้ปกครองนักเรียน ส่งตารางเรียนกำหนดการสอน รวมไปถึงการรับส่งการบ้าน ครูสามารถติดต่อและประสานงานกับผู้ปกครองได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE 6. การดำเนินการเกี่ยวกับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในการเรียน สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในด้านเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชา ได้จัดทำแบบฝึกหัดใบงานในรูปแบบของ On Hand และได้มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองในการรับส่งใบงาน ในด้านนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน ครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชา ได้จัดทำแบบฝึกหัดใบงานที่มีเนื้อหาสอดคล้อง และเหมาะสมกับพัฒนาการของผู้เรียน และมีการติดตามกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ 7. การสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โรงเรียนได้ติดตามข้อมูลระหว่างสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ เช่น ศูนย์ปฏิบัติการโควิด-19 จังหวัดนนทบุรี ประสานงานกับเทศบาลนครนนทบุรี ขอความร่วมมือฉีดพ่นฆ่าเชื้อตามอาคารเรียนและบริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ และจัดทำแผนเฝ้าระวัง ป้องกันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในการจัดการเรียนการสอน